มีคอมเมนต์เข้ามาครับ ถามว่า Anime Final Strike Update เนี่ย ผมจะกลับมาเล่นหรือเปล่า คลิปในวันนี้จะมาพูดถึงความรู้สึกหลังจากกลับเข้ามา แต่ยังไม่ได้เล่นนะ แค่กลับเข้ามา ก็ รู้สึก แย่แล้วครับ Robux ราคาถูก game pass แบบจัดเต็ม มีที่นี่ Fz SHOP ทั้งการเติม Robux แบบกลุ่ม ในราคาถูก ระบบ gift game pass แบบครบครัน บริการรับฟาร์ม map ต่างๆ AC Arise Crossover AV Anime Vanguard BF Blox Fruits ปลอดภัยไร้กังวล คิดถึงร้านบริการเติมเกม คิดถึงร้าน Fz SHOP ครับ อยาก AFK 24 ชั่วโมง แต่ไม่รู้ทำยังไง ZNOOZE ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถจะช่วยเพื่อนๆ ฟาร์มได้อย่างสบายใจตลอดเวลาหลับและตอนตื่น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่จะใช้มือถือจากทาง UgPhone แทนที่จะเป็นมือถือของเพื่อนๆเองทำให้สามารถฟาร์มเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง หมดปัญหาแบตเสื่อมโทรศัพท์กากแต่อยากเทพอะถึงแม้จะปิดเครื่องปิดเน็ตตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ oh my god เป็นไปได้ แถมราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่แค่วันละ 10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่ผมจะแนะนำจะเป็น MVP นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคโทรศัพท์ที่ได้มาเนี่ยจะสูงกว่าถึง 3 เท่ากันเลยทีเดียว จะหมดปัญหาเรื่อง lag หน่วงหรือ AFK หลุดเพราะเป็นโทรศัพท์ high spec นั่นเองทำให้ทำอะไรก็ลื่นและง่ายไปหมดครับ สนใจดาวน์โหลด UgPhone ผ่านใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ZNOOZE ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Anime Final Strike ครับ หลังจากอัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อย Anime Final Strike หวังจะกู้คืนศักดิ์ศรีกู้คืนคนเล่น เอาจริงๆแล้วพออัปเดตมาเนี่ย คนเล่นก็แทบจะไม่ได้พุ่งสูงเข้าไปเลยครับ อันนี้คือหนึ่งอย่างที่ผมรู้เลยนะ แล้วหนำซ้ำเนี่ย เรื่องที่ผมทำให้ผมรู้สึกแย่เข้าไปอีกเนี่ย เขาเอา signature ของ Anime Final Strike หลายส่วนเนี่ยหายไปเลยกับการอัปเดตนี้มาอย่างแรกเลยที่ผมรู้สึกว่า เฮ้ย ตอน release ที่เปิดตัวมาเนี่ย ใน patch ที่ผมชื่นชอบเกมเกมนี้ที่สุดเนี่ย มันคือสิ่งนี้ครับ มันคืออีเวนต์ครับ อีเวนต์ตรงนี้คือมันมาตั้งแต่แบบเนี่ยมีคนกระโดดไปด้วยซ้ำเมื่อกี้เห็นปะคือมันไม่มีสิ่งนี้ได้ยังไง มันคือเหมือนแบบเป็นหน้าตาของเกมเกมนี้เลยครับ คือทุกๆอีเวนต์เนี่ย คนมันจะมาไฮกันตรงนี้ ซึ่งมาเป็นประตูด่านแรกเลยในการเข้ามาแล้วว้าวเกมเกมนี้ มันคือคอนเทนต์ที่ยากที่สุดในเกมเกมนี้นะครับ ซึ่งเอาจริงๆสำหรับผมเนี่ยมันหายไป แต่ข้อเสียเดียวของ Anime Final Strike มันไม่ได้อยู่ที่อะไรเลย มันอยู่ที่อัตราการ drop ที่มันยากเกินไป และมันทำให้เกมเนี่ยมันไม่friendly กับผู้เล่นหลากหลายประเภท มันเลยทำให้เกมมันแบบคนเล่นไม่เยอะ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ผมรู้แน่นอนอยู่แล้ว แต่ตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ Boss Studio เข้ามาเคลมเนี่ย มันก็แทนที่จะอะไรต่างๆ นานาดีขึ้นไหม ก็อย่างที่ทุกคนรู้ครับ คุณภาพหลาย ๆ อย่างลดลง แล้วก็หนำซ้ำคือความเป็นตัวเองหายไปด้วย ถามว่าทำไม เพราะว่าผมเนี่ยไปนั่งอ่าน log มานะครับ เกี่ยวกับการอัปเดต Quality of Life เนี่ย มันก็คือการที่ยกระบบของเกมชั้นนำอย่าง Anime Vanguard มาใส่ในเกมตัวเอง เพื่อยื้อชีวิตให้มันอยู่ต่อไปได้ แค่นั้นเองครับ แต่กลับกันคือ Anime Last Stand เขาก็ปรับเปลี่ยนในรูปแบบของเขาแล้ว ผมก็เลยคิดว่าการที่ The Boss Take Over เกมนี้มาเนี่ย มันก็แค่จะแบบเหมือนเอามาเป็นแหล่งรายได้อีกแหล่งหนึ่ง ซึ่งถ้ามันทำไม่ได้ เขาคงต้องปล่อยลอยแพเกมนี้ไปนะ แต่ตอนนี้ก็คือใช้วิธีการเดิมครับ ก็คือเน้น unit เน้นอะไรไปแล้วก็อย่างที่ผมบอก signature ของเกมนี้มันคือระบบ Act Event ตรงนี้เลย ซึ่งถ้ามันมีอีเวนท์ที่แบบให้แลกของเยอะให้ drop ของสักนิดนึงอ่ะคนมันกลับมาเล่นแน่นอน แต่สุดท้ายคือเขากลับกลายเป็นว่า คือมันยังมีให้เล่นอยู่นะ มันก็คือตรงนี้แหละทุกคน แต่มันคือแบบหน้าตาของเกมอะเข้าใจว่าคำว่าหน้าตาของเกมอะเข้ามาก็จะรู้ว่าอ๋อมันอยู่ตรงนี้ประมาณตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วกลายเป็นว่าไปเพิ่มระบบ 1 ระบบมา หลายๆ คนรอเล่นเกมนี้อยู่สิ่งที่ตามมาคือระบบเดียวเลยคืออะไรรู้ไหมทุกคน ระบบเดียวที่เข้ามามันคืออะไร มันคือ Rift ครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกเลย มันก็คือขาดความเป็นตัวเองหนักเข้าไปอีก ตอนแรกมันก็ไปคล้าย als อยู่แล้วอะไรเงี้ย กลายเป็นว่าขาดความเป็นตัวเองเข้าไปอีกก็คือ เอาระบบที่เป็นคำว่า Rift มาเลยอะคำว่า Rift อะครับ ไม่ใช่ Portal ไม่ใช่ประตูเหมือนแบบ TD เก่าหรือว่าเป็นแบบ Dimension หรือเป็น multi อีกมิติหนึ่งอะไรก็ว่ากันไป คือใช้คำว่า Rift เลยไป แล้วก็วิธีการเล่นเนี่ย ก็จะคล้ายคลึงกันเลย กับเกมชั้นนำอย่าง Anime Vanguard นะ ก็คือรอเวลา ถึงเวลาก็เปิดประตูแล้วก็ไปเล่น อะไรประมาณนั้นนะ แล้วสิ่งที่อัปเดตเข้ามาในอัปเดตนี้ก็มีแค่นี้เลยครับ ก็คือเรื่องของการที่เอาระบบ Anime Vanguard เทพๆ หลาย ๆ อันมาใส่ แล้วก็ตอนนี้ Anime Vanguard เขาเพิ่งเพิ่มเกี่ยวกับ Secret Pity ก็คือ Vanguard Pity ก็คือการันตี Vanguard นั่นเอง เกมนี้เนี่ยพออยู่ในมือ Boss Studio ก็เอาด้วยเหมือนกัน คือไปเพิ่ม Secret Pity ให้กับอันนี้ใหม่ แต่กลายเป็นว่าคุณจะได้ค่าเงินตรงนี้มาสุ่มตัวเนี่ย คือคุณจะต้องไปเล่น Rift Spawn ซึ่งเป็นอีเวนต์ใหม่เท่านั้น เนี่ย มันหนักกว่า Anime Vanguard อีก Anime Vanguard เนี่ยเล่นเพื่อที่จะเอาอะไร เอาค่าเงินมาการันตีตัวที่เป็น unit ตัวเดียว อย่างตัวล่าสุดก็ Evil Eye ของ Anime Vanguard เก่าๆ ก็เป็น Astro 4 อะไรประมาณนั้นนะครับ มันไม่ใช่อีเวนต์หลัก มันคือเหมือนเป็นส่วนเสริมให้ทุกคนมาเล่น เหมือนจูฮาบัตอะไรประมาณนั้นนะครับ มันก็จะเป็นพวกตัวละครไปลงอยู่ตามแบบ Legend Stage หรือว่าไปลงแบบ Story ไปลงแบบอีเวนต์ใหม่อะไรเงี้ย อันนี้ไม่มี อัพมา 2.5 มีแค่ New Game Mode ก็คือเป็น Rift แล้วก็หา New Game Mode เพื่อมาเปิด 2 ชั่วโมง จะเปิดครั้งหนึ่ง เฮ้ย ผมก็แบบไอ้เชี่ยมันมาถูกทางหรือเปล่าเนี่ย เกมมันก็จะคนมันต้องมานั่งรอคนมันก็ คือมันเหมือนบางไอ้โหมด Rift เนี่ยผมเป็นรู้สึกว่ามันเป็นส่วนเสริมนะ ที่จะทำให้คนเนี่ยเข้ามาเพื่อหาตัวละคร rare ๆอย่างเช่นถ้า patch นี้ผมมองว่าถ้าแชงมันเป็นตัวละครที่แบบ drop ใน Rift สักหนึ่งตัวเนี่ย แล้วตัวอื่นสามารถที่จะใช้เพชรธรรมดาเปิดได้ แล้วก็ไปเล่นใน EVO สักนิดนึงมันก็คงจะโอเค หรือว่าเอา map ใหม่อย่าง One Piece ไปใส่ใน Legend Stage คล้ายๆกับ patch เก่าก็ได้ แล้วพอมีอีเวนต์ใหม่มาก็คือให้ทุกคนอยู่ในเกมอะไรเงี้ย ผมว่ามันก็น่าจะโอเค แต่นี้คือ ใส่เข้ามาแค่นี้แล้วผมไปเช็คแล้วใน raid เนี้ยใน Legend Stage อ่ะมันก็ไม่มีด่านอะไรมาใหม่เลยครับเนี่ย story เข้าไปก็ยังเป็น Black Clover ที่ทีมงานเก่าทำไว้ล่าสุดอยู่ดีครับ แล้วก็ไปที่ raid นะผมก็นึกว่าจะมี raid อะไรใหม่อะไรเงี้ย เข้าไปปุ๊บ ก็ไม่มีครับ แล้วผมว่า signature ของเกมน่าจะหายไปด้วยแต่ผมยังไม่ได้ลองเข้าไปใน Rift นะ signature ของเกมเกมนี้คือ cutscene ก่อนเข้าด่านครับ แต่ถ้ามีก็โอเค มีเขาก็ยังคงความเป็น signature ของเกมเกมนี้อยู่ signature แปลว่าอะไร ก็คือลายเซ็นครับ ลายเซ็นเหมือนแบบนักวาด ทุกคนรู้จักไหมวาดรูป วาดแบบนี้ เป็นลายเส้นคนนี้ เหมือนลายเส้นของการ์ตูนต่างๆ อาจารย์คนนู้นวาด อาจารย์คนนี้วาด อะไรประมาณนั้นนะ แต่เกมเกมนี้คือเรียกว่า มันมีอะไรให้เล่นดีกว่า ผมกลับมาอะไรเงี้ย แต่ว่าสิ่งหนึ่งก็ที่มันเป็นระบบของเขาที่มันยังคงอยู่เนาะ ซึ่ง Boss Studio เขาก็ยังไม่ได้ไปปรับอะไร ก็คือเรื่องของการ evo ขึ้นครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมแบบแอบช็อกนิดนึงก็คือ S ครับ S เก่าอะหน้าตาดูดีมากนะ S ใหม่คือแบบนึกว่าคนละคนนะทุกคน หน้ามันขี้โกงขึ้นเยอะ แล้วก็สีผิวเนี่ยมัน contrast กับตัวมาก ตัวเก่าเนี่ยมันยังไม่ได้หลุดกรอบออกจากขนาดนั้นอะคุณสังเกตดู เห็นปะ patch แรกอะคุณเห็นเอเนลป่ะกล้ามเอเนลกับหน้าเขายังเป็นสีเดียวกันนะ เป็นโทนเดียวกัน ยังไม่ได้ดูแปลกขนาดนั้น หรืออาคาสะอย่างเงี้ยดูดิ เห็นไหม อาคาสะก็ยังเป็นเหมือนตัวเดียวกันอยู่ หัวกับตัวเป็นตัวเดียวกันอยู่ เนี่ย อันนี้คือตัวเก่าๆ patch เก่าๆครับ มันก็มีความแบบโมเดลสวยงามอยู่นะ ยังไม่ได้แบบเลอะเทอะอะไรเงี้ย แต่คุณไปดู patch ใหม่นี่แค่นี้เองเนี่ย แค่นี้คุณก็เจอแล้วถูกปะเนี่ย โอ้โห แล้วก็ผมเห็นใน log นะ เนี่ย คิซารุใช่ไหม หรือว่า เนี่ย คุณดูจากตรงนี้เลยก็ได้เนี่ย ผิวตัวของ แชงกับหน้าของแชง ให้ถามตรงๆมันคือสีเดียวกันหรือเปล่า มันเหมือนแบบ รีบทำอะอย่างที่ผมบอกอะง่ายๆเลยคือมันรีบทำผมก็เล่น TD มาเยอะ ผมก็เห็น TD อื่นมันก็มีประมาณนี้ แต่ว่ามันจะน้อยมากๆ แต่นี่คือเป็นแทบทุกตัวเลยนะครับ คือที่ผมเห็นหลักๆ TD อื่นจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นหนวดขาว เพราะหนวดขาวอะตัวมันไม่แบบเหลี่ยมๆนะ ถ้ามาแบบเหลี่ยมๆมันจะแปลก เขาเลยต้องไปปั้นให้มันเข้ากับสีหน้า บางทีมันอาจจะมีหลุดไปบ้างสำหรับ TD อื่น เห็นอยู่บ่อยๆนะ เวลาที่มาเป็นหนวดขาวอะไรเงี้ย เพราะมันเป็นกล้ามไง มันไม่ใช่โมเดล R6 โมเดลเหลี่ยมๆ อันนี้เข้าใจได้ แต่กับตัวที่มันเหลี่ยมอยู่แล้วเนี่ย ให้ทำให้มันเท่ากันไม่ได้เนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ และสำหรับคนที่อวย SD อ่ะ ก็ลองดูเอาว่ามันโอเคมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ SD เนี่ยไม่มี EVO ด้วย คล้ายๆกับเออร์วินเลยก็คือไม่ใส่ EVO เข้ามา มันก็เซ็งนะ แต่ตัวโมเดลที่ผมว่าสวยก็คือกราฟนะผมเห็นจากตู้ผมไม่ได้ดูตรงนี้ ตอนแรกผมก็รู้สึกว่าโหโมเดลกราฟไม่สวยแน่ๆเลยอะไรเงี้ยแต่ดูจากตู้แล้วโอเคอยู่นะ หน้าตาเห็นไหมดูหล่ออยู่นะ ปู่เราดูหล่ออยู่กับ คูม้านี่สวยอยู่ เดี๋ยวผมไปลองเปิด ตู้ใหม่ดูคือมันใช้ค่าเงินน้อยกว่านะครับ ก็เลยมีอัตรา drop สูงกว่า แต่ว่าผมเปิดมาเยอะแล้วได้เอเนลมาเยอะมาก ก็เลยแบบ ไม่ค่อยอยากเปิดเท่าไหร่ แต่ถามว่าอัปเดตมาแล้วน่าเล่นไหมสำหรับผมก็สำหรับคนที่ยังแบบรักในเกมนี้มันก็ได้นะ แต่อย่างที่บอกอ่ะผมก็รักชื่นชมตั้งแต่แผ่น release แหละ แต่ว่าพอมันมา patch นี้เนี่ยเหมือนไม่อยากเล่นแล้วมากกว่า ผมก็ไปเล่นพวก Anime Vanguard หรือว่าไปเล่น Anime Crusader อะไรเงี้ยยังโอเคกว่าตอนนี้ หรือจริงๆไปเล่น Anime Last Stand เลยก็ได้ครับ ผมว่าแบบนี้สุดท้ายก็ ผมว่าไม่น่ารอด แต่ว่าอาจจะแบบมีรอดก็ได้ ถ้าแบบเขาอัปเดตไวเนาะแล้วก็เน้นมาอะไรเงี้ย คงจะดึงดูดน้องๆหลายๆคนให้เข้ามาเล่นได้ ถ้ามันเป็นแบบโซจินบูมาอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าเหมือนแบบผมเห็นหลาย map แล้วแบบโดนตลอดเลย หมายถึงว่าโดนก็คืออะไร คือ เสร็จหมดเลย ใครที่แบบโซจินบูมาตัวนั้นมาตัวนี้มาตัวที่มันว้าวๆอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะดึงผู้เล่นได้ระดับหนึ่ง แต่ระยะยาวเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคครับ ก็ประมาณนี้เลยครับสำหรับการกลับมาของ Anime Final Strike ผมว่าสำหรับผมเนี่ย ก็ถ้ามันดีมันก็อาจจะกลับมาเล่น แต่ตอนนี้คือ โอ้โห patch 2.5 นะ ก็มีแค่โหมดเดียวครับ แล้วสุดท้ายคือ เฮ้ย มันก็ต้องมีอะไรให้เล่นเยอะสิ ถ้าแบบว่าคนมันเข้ามาเล่นน้อยอะไรเงี้ย กลายเป็นว่าตอนนี้ก็ไม่มีคนเล่น ผมก็ไปเล่นเกมอื่นดีกว่านะครับ คลิปในวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยครับสำหรับ Anime Final Strike วันนี้ก็ไปแล้วละกัน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย